ช่อง YouTube Vbaseone นะครับ แล้วก็ Bilibili Vbaseone Official วันนี้ผมจะมาจัดอันดับเกี่ยวกับ Kamen Rider Kuuga Rider Gen สี่ ของเราประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครับ อันนี้มันปรากฏตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ กับจัดอันดับ Kamen Rider Kuuga ที่แข็งแกร่งที่สุด โอ้โห ร่างแต่ละร่างนะครับ มี rank ต่างๆมากมาย มี S มี A มี B มี C แล้วก็มี D ด้วยครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาจัดอันดับของ Rider คูกะกันนะครับ เริ่มต้นจากนะครับผมนี่ตัวนี้เลยครับ ยกเว้นตัวนี้ครับ Kamen Rider Kuuga Glowing Form ครับผม ร่างนี้เป็นร่างแรกครับ แต่ว่าต่อสู้กันไปก็ โอ้โห โดนเลือดสาดสู้กันไปแบบว่าพัฒนามากยิ่งขึ้น เพื่อต่อสู้เอาไปประมาณแค่เอ่อ D นะครับผม Kamen Rider Kuuga Mighty Form นะครับผมซึ่งเป็นร่างที่ร่างแรกครับ ต่อสู้นะครับและสามารถต่อสู้พัฒนากับพลังใหม่ของคูกะไปเรื่อยๆครับ พอได้ต่อสู้กับกูรอนกินะครับ ก็คือตะแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับผม เอาไป B นะครับผม Kamen Rider Kuuga Dragon Form นะครับ ซึ่งเป็นร่างที่พัฒนาร่างนี้ออกมาครับ ใช้กระบองต่างๆมาสู้นะครับ แต่ว่าพี่แกเนี่ย ต่อสู้กับกูรังกิก็จะมีร่างนี้ออกมาครับ ก็เอาไป C กันก่อนนะครับผม Kamen Rider Kuuga ร่าง Pegasus Form นะครับ เป็นร่างที่มีความสามารถในการต่อสู้ใช้ธนูได้ครับ แต่ว่าพี่แกเนี่ย โอ้โห เอามายิงเล็งเข้าเป้ายากซะเหลือเกินครับ เอาไปแค่ C ไปก่อนนะครับผม Kamen Rider Kuuga Titan Form ครับผม ซึ่งร่างนี้พี่แกเนี่ยแจกหมัดตัดส้นตีนโดยการเอาฟันดาบนะครับ พี่แกต้องสู้กันครับ เอาไป A ครับผม Kamen Rider Kuuga Rising Titan Form ครับ ร่างนี้ โอ้โห พี่แกนี่ ต่อสู้ครับ แต่ว่าซึ่งมีพลังแบบใช้ดาบมาสู้ครับ แต่ว่าพี่แกเนี่ย เล่นสักฝาดฟันขนาดนี้ก็เอาไป A เหมือนกันนะครับผม Kamen Rider Kuuga Rising Pegasus Form ครับ ร่างนี้ต่อสู้แต่ใช้ในการยิงครับ แต่พี่แกก็น่าเสียดายครับว่า ยิงกันแค่นี้ไม่ไหวแน่ เอาไป D ไปก่อนครับผม Kamen Rider Kuuga Rising Dragon Form ครับ ร่างนี้บอกไว้ก่อนว่าพี่แกเนี่ยต่อสู้มาสู้ในน้ำแต่ว่าเอาไป C กันก่อนนะครับ Kamen Rider Kuuga Rising Mighty Form ซึ่งร่างนี้พี่แกเนี่ย โอ้โห เรียกว่าสู้กันแบบไปสู้กับภารกิจระเบิดโป้มตูมตามกันหมด โอ้โห ทั้งเมืองกระจายแค่ลูกถีบไรเดอร์คูกะมากระทืบใส่แม่งระเบิดกันกระจัดกระจายครับ โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย เอาไป S นะครับผม Kamen Rider Kuuga อะไรเนี่ย Amazing Mighty Form ครับ ร่างนี้มันโผล่ได้แค่ตอนเดียวครับ แต่ว่ามันเริ่มพัฒนามีการเปลี่ยนสีครับ ต่อสู้ด้วยลูกถีบสองชั้นครับ ก็เรียกว่ากระทืบกระเด็นไปนู่นครับ เอาไป B กันก่อนนะครับผม kamenrider คูกะเวอร์ชั่นตาสีดำครับ ซึ่งตัวนี้สู้กันโกรธเกรี้ยวครับ เอาไป A กันก่อนครับ kamenrider คูกะในร่างของ Ultimate Form ครับ ซึ่งร่างนี้เนี่ยไปสู้กับวินดาคูบ้าเซไอบ้านะครับผม ซึ่งเพราะว่าสู้กันจนเลือดสาดครับ เอาไปแค่ B กันก่อนนะครับผม kamenrider คูกะ Rising Ultimate Form ซึ่งร่างนี้ไปต่อยดีเคทครับ โอ้โห ชิบหายกันไปครับ ซึ่งร่างนี้พี่แกก็เล่นซะเอาไป A ครับผม และอีกร่างหนึ่งเป็นร่างที่โผล่มาครับ ก็เอาไป B แล้วกันครับผม ส่วนกูรังกิที่เหลือเนี่ย โอ้โห พี่แกนี่ตัวร้ายครับ เอาไป D ให้หมดครับ เนี่ย ส่วนเนี่ย โอ้โห ก็เก่งครับ <laughs> ก็เอาประมาณนี้ครับ ต่อไป โอ้โห เอาไปแค่ D ให้หมดครับ โอ้โห แรงดีทั้งนั้นเลยครับผม โอ้โห ส่วนคุณดากุบ้าเซบ้านตัวนี้เก่งสุด บอกไว้ก่อนว่า แต่ว่าเก่งเท่ากันครับ โอเค อ่า คลิปนี้มีประโยชน์ครับ มีความคิดเห็นส่วนตัวครับ ว่าอันนี้ทุกแรงนะครับผม มาถ้าใครชื่นชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube Vbaseone นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวคลิปกันก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ